สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เรามาพบกับ Aek Channel นะครับ วันนี้ผมก็จะมา ให้ดูนะครับ วัตถุมงคลนะครับของหลวงพ่อเพี้ยนนะครับ วัดเกริ่นกฐินนะครับผม อันนี้ก็จะเป็น เหรียญนะครับ มนต์มหากาฬนะครับผม ไตรมาส 59 นะครับผม นี่นะครับ รุ่นมนต์มหากาฬนะครับ หลวงพ่อเพี้ยนอัคคธัมโม วัดเกริ่นกฐิน จังหวัดลพบุรี ไตรมาส 59 นะครับผม อันนี้ที่ผมเอาทิชชู่รองไว้ก็คือ เพื่อไม่ให้พระหน้า เป็นรอยนะครับ หรือจมูกสึกได้นะครับ นี่นะครับ เวลาเราวางนะครับ เราต้องวาง คว่ำไว้นะครับผม แล้วก็ ใช้ทิชชู่นะครับ ปิดนะครับ เพื่อที่จะดัน เอาไว้ไม่ให้แบบ ขยับไปขยับมานะครับ ก็จะ เหรียญก็จะไม่สึกนะครับผม ทีนี้เรามาดูกันนะครับ เหรียญมนต์มหากาฬนะครับ ผมบอกได้เลยว่าเหรียญเนี่ยต่อไปนะครับ จะหายากแล้วก็ จะหายากนะครับผม อันนี้เป็น เนื้อเงิน ลงยาน้ำเงินนะครับ ในรุ่นที่สร้างเนี่ยจะมีหลายเนื้อนะครับผม แต่เนื้อเงินลงยาเนี่ยจะมี ลงยาแดง ลงยาเขียว แล้วก็ลงยาน้ำเงินนะครับ นี้เรามาดูเหรียญกันครับ เหรียญมนต์มหากาฬนะครับ มีการพุทธาภิเษกใหญ่ที่ศาลพระกาฬนะครับ จังหวัดลพบุรีนะครับผม นี่นะครับ ผมว่าเป็นเหรียญที่สวยงามนะ แกะ ใบหน้าหลวงพ่อได้แบบ เหมือนเลยนะครับผมสวยมากนะครับ เดี๋ยวลองซูมดูนะครับผม นี่นะครับ นี่นะครับผม เห็นไหมครับ จะเหมือนพระเดชพระคุณ หลวงพ่อเพี้ยนอัคคธโมมากๆเลย ด้านบนเนี่ย ด้านบนนะครับ จะเป็น ภาษาที่เขียนว่าอัคคธัมโมนะครับผม แล้วก็ ตรงสังคตินะครับ จะเป็น ยันนะนะครับ แล้วก็ไขว้ขมวดทบกันนะครับ ส่วนใหญ่ถ้าเป็น ยันนะตัวเล็กเนี่ยที่ผมเคยเห็นนะจะเป็น ขมวดจะเป็น7นะครับขมวด7ตรงแถวๆนี้นะครับผม จะขมวดเป็น7นะ7ปม นี่ครับใบหน้าหลวงพ่อนะครับดูนะครับ อันนี้เป็น ลงยาสีน้ำเงินนะครับ เขาเรียกลงยาราชาวดี แบบโบราณนะครับ ลงยาร้อนนะครับผม เนื้อข้างในเนี่ยจะขูดผิว ขูดขอบๆนะครับ ขูดเพื่อให้ ยาที่ลงเนี่ยยาแก้วที่ลงเนี่ย หลุดยากนะครับผม นี่นะครับดูความละเอียดนะครับ มีทั้งเล็บ นะครับ รอยข้อนิ้ว ต่างๆนะครับผม ผิวเนี่ยเหมือน ผิวหนังคนเลยนะครับผม นี่ครับรอยเหี่ยวย่นนะครับ ต่างๆนะครับ ใบหน้าที่แสดงถึงความเมตตานะครับ เป็นเหรียญที่งดงามอีกรุ่นหนึ่งนะผมว่านะ ต่อไปนี่ก็น่าจะ หายากนะครับผม เรามาดูด้านข้างนะครับ นี่นะครับด้านข้างก็จะเป็นรอยกดพิมพ์นะครับ รอยปั๊ม ตัดขอบนะครับ ดูนะครับ เป็นการกด ตัดขอบออกนะครับผมด้านหลังนะครับ ด้านหลัง นี่นะครับ ขอบเรียบนะครับ ขอบเรียบ ด้านหลังนี่มนต์มหากาฬนะครับชื่อรุ่นนะครับผม แล้วก็เป็นรูปหนุมาน สี่กรนะครับ หาวเป็นดาวเป็นเดือนนะครับผม หนุมานหาวเป็นดาวเป็นเดือนนะ ขอบๆเนี่ยครับ ตรงเนี้ยนะ ที่เป็น อักขระ4ตัวเนี่ย เป็นคาถาเรียกหนุมานนะครับ ให้มีพละกำลังนะครับผม หนุมานะนะครับผม แล้วก็จะตอกโค้ด2จุดนะครับ นี่ครับตอกโค้ดตัวนะข้างบนนะครับ1จุด นี่นะโค้ดตัวนะนะครับ1จุดนะตรงนี้ แล้วก็วอถอครับวัดเกริ่นกฐินอีก1จุด โทษทีนะไม่ได้เอาปากกามา อักษรที่เขียนอยู่ก็จะเป็นหลวงพ่อเพี้ยนอัคคธรรมโมวัดเกริ่นกฐิน ลพบุรีไตรมาส 2559 นะครับ อันนี้เป็น number หมายเลข6นะครับ แต่ละสีเนี่ยเนื้อเงินลงยาแต่ละสีเนี่ยรู้สึกว่าจะสร้าง สีละ 559 นะครับ เพราะตรงให้ตรงกับปีพศนะครับปีพศ 2559 อันนี้ก็จะสร้าง สีละ 559 เหรียญนะครับ อันนี้เป็นเหรียญ number หมายเลข6นะ นี่ครับตอกสวยมากนะครับ คือถ้าดูดีๆแล้วจะแบบ จะรู้เลยว่าแบบ แกะได้งดงามมากครับผม เนี่ยครับผิวหนุมานนะครับ หาวเป็นดาวเป็นเดือนนะครับ มนต์มหากาฬถือว่าเป็นหนึ่งใน จตุรเทพของ เหรียญหลวงพ่อเพี้ยนนะครับผม สี่จตุรเทพก็คือจะมีอะไรบ้างมี1ชนะจนนะครับ2ชนะมาร3เจริญพรนะครับและ4คือมนต์มหากาฬนะครับผม นี่ครับสีน้ำเงินนะครับเนื้อเงิน ลงยาแบบราชาวดีนะครับผม งดงามมากๆนะครับใครมีนะครับผมบอกได้เลย เก็บได้เก็บนะครับนี่ครับจมูกสวยมากนะครับ บารมีของ หลวงพ่อเพี้ยนนะครับ อัคคธรรมโมนี่แปลว่า ผู้มีธรรมอันยิ่งใหญ่นะครับผม บางคนอาจจะเอ๊ะ ชื่อของท่าน มันเป็นมงคลเหรอเพี้ยน จริงๆแล้วนะครับ ท่านเนี่ย เป็นพระที่มีเชื้อสายของ เป็นชาวเขมรนะครับผม โยมพ่อของท่านเป็นโยมอุปถากที่มากับหลวงพ่อปานนะครับ ซึ่งเป็น เกจิองค์หนึ่งแล้วก็เป็นอาจารย์ของ องค์หลวงพ่อเพี้ยนนะครับ ได้เดินทางมาที่บ้านเนินกฐินนะครับ ซึ่งก็เป็นแบบวัดที่บอกตรงๆเลยว่าค่อนข้างที่จะแบบกันดารนะครับ ในยุคนั้นนะ กันดารมากๆ แล้วหลังจากนั้น หลังจากที่ท่านได้บวชท่านก็ได้มาจำพรรษาอยู่ที่ วัดเกริ่นกฐินนะครับ มา ช่วยกันทำนุบำรุงนะครับ วัดนี้นะครับผม ชื่อของท่านเนี่ย เมื่อก่อนเนี่ย จริงๆชื่อว่า เพี้ยน แต่ว่าเพี้ยนเนี่ยคือ พอพานสระเอีย ไม้โทรอเรือนะครับ เพี้ยนหรือเพียนจริงๆต้องอ่านว่าเพียน นะครับ แต่เป็นคำของภาษาเขมรสมัยก่อนจะเรียกว่าเพี้ยน แต่ตอนนี้คำภาษาเขมรตอนนั้นน่ะเขามาพูดกันว่าเมียน เมียนเพี้ยนเมียน มาพูดว่าเมียนเมียนน่ะมันแปลว่ารวย ตอนนี้กับตอนนั้นพูดไม่เหมือนกันนะครับ ตอนนั้นน่ะคือเพี้ยนแปลว่ารวยตอนนี้เมียนแปลว่ารวยนะครับ แล้วทีเนี้ยทะเบียนราษฎร์นะครับออกมาตอนนั้นชื่อของท่านนะครับจากเพี้ยนกลายเป็นเพี้ยนไปนะครับผม แต่หลวงพ่อก็ไม่ได้สนใจอะไรนะครับในจุดนั้น เพราะว่า ชื่อมันก็เป็นแค่ บอกว่ามันเป็นตัวเรา บางคนนะครับ ยังชื่อไอหมายังชื่อไอแมว ยังชื่อไอลิง ยังชื่อไอ้นก หลวงพ่อท่านไม่ได้สนใจตรงนั้นหรอกครับ แต่บารมีของท่านน่ะมันเกินกว่าชื่อของท่านแน่นอนครับผม ดูนะครับผมความงดงามนะครับอันนี้ ตลับที่บรรจุมาก็จะเป็นกำมะหยี่อย่างดีนะครับผม เป็นเกจิแห่งยุค อีกท่านหนึ่งนะครับ ที่มีคาถาอาคมที่แบบเข้มขลังมากๆนะครับผม เกิดก่อประสบการณ์ให้แก่ศิษยานุศิษย์ต่างๆมากมายนะครับ ผมนี่ได้ยินชื่อของท่านมา นานแล้วนะครับ ตั้งแต่ปีประมาณ59นะครับ แต่ผมยังไม่ได้มีโอกาสที่ว่าจะไปได้กราบท่านหรือว่า อะไรนะครับ แต่ตอนนี้ก็ไม่เป็นไรครับผม ในเมื่อเราศรัทธานะครับ ศรัทธาเท่านั้นนะครับ เหมือนกับบางคนนะครับเขาไม่ได้เชื่อในเรื่องของพระไม่ได้เรื่องของเจ้าอะไร เพราะเขาไม่เคยเจอประสบการณ์หรือไม่เคยเจออะไรต่างๆ แต่ถามว่าตัวผมเองผมก็เชื่อเรื่องนี้เพราะผมเคยเจอมากับตัว หลายๆเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ ก็ แล้วแต่ตัวบุคคลเนาะผมว่า ครับผม ก็ให้ชมเหรียญมนต์มหากาฬ เพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะครับ เดี๋ยวผมก็จะลงรีวิว ให้เป็นความรู้นะครับกับเพื่อนๆที่ชอบในพระเครื่องนะครับหลวงพ่อรวยกับหลวงพ่อเพี้ยนนะครับ เอาเหรียญที่ผมมีนะครับมาให้เพื่อนๆได้ดูกัน นะครับผม ก็ ขอให้เพื่อนๆนะครับ ที่รับชมนะครับผม ขอให้ มีความสุขความเจริญนะครับผม บารมี พระเดชพระคุณหลวงพ่อเพี้ยนอัคคธโม คุ้มครองปกป้อง ดูแลนะครับผม มีความสุขความเจริญครับผม สวัสดีครับ